สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็คือเดี๋ยววันนี้ผมมาพูดในส่วนตัวอัปเดตที่จะเข้ามาวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ก็คืออีก 1 วันนะเพื่อนอีก 1 วันจะเข้ามาแล้วนะครับก็ จะเป็นตัวของฮาโลวีนนะ part 2นะเพื่อนนะก็มีอะไรบ้างอ่ะดูกันเลยนะครับก็คือตัวนี้จะเข้ามาหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ 2 นี้นะครับก็ ปิดตั้งแต่เที่ยงนะครับแต่คิดว่าคงเปิดประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับคิดว่าไม่น่านานเกินนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรายละเอียดกันนะ อัปเดตส่วนแรกเลยนะครับคือตัวของคอนเทนต์ PVP ใหม่นะครับลานต่อสู้แท่นบูชา Pre-Season นะเพื่อเป็น Pre-Season นะครับยังไม่ใช่ซีซั่นจริงนะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันว่ามันเป็นตัวเหมือน 5v5 มั้งใช่ไหม 5v5 นะครับเป็นตัวของ PVP แบบใหม่เลยนะก็ ยังไงก็ยังไม่รู้รูปแบบเหมือนกันแต่เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งตอนเข้านะครับว่าจะเป็นยังไงและเล่นยังไงนะแล้วก็สนุกหรือเปล่านะครับเพราะว่า จริงๆต้องยอมรับว่าช่วงนี้คือมีเพื่อนๆหลายคนอ่ะเขาแบบเลิกกันไปเยอะประมาณหนึ่งเลยนะคิดว่า ถ้าเกิดคอนเทนต์ใหม่มันน่าสนใจอาจจะดึงคนที่แบบเขาเบื่อหรือเขาเลิกไปแล้วครับกลับมาได้บ้างในบางส่วนเนาะอ่ะต่อมาคือเรื่องของการเปิด dungeon episode ฝันร้ายแห่งเอลมอร์นะครับก็จะมีเปิดอีก2ดันเพิ่มเติมนะดันที่1ก็คือเรื่องของแบบท้าทาย1คนก็คือ time attack นั่นแหละ อย่างที่2เลยคือเรื่องของ dungeon 5คนนะครับแต่เป็นแบบโหมด hard นะก็เดี๋ยว CP จะต้องมากขึ้นหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ที่เราลงกันอยู่คือโหมด normal นะ อย่างที่3นะครับก็คือเรื่องของประตูห้วงฝันนะครับเป็นปรากฏการณ์แทนประตู Chaos ประตู Chaos คืออะไรใช่ไหมมันคือเหมือนไอ้หน้า <laughs> เดี๋ยว มันคือไอ้ประตูม่วงๆใน map อะเพื่อนๆนะครับก็คือเป็นประตูแบบที่แบบมันจะมี monster ออกมาแล้วก็จะได้พวกตาชำระล้างนึกออกปะแต่อันนี้เขาจะเป็นเปลี่ยนเป็นประตูห้วงฝันและ ซึ่งผมก็ไม่ ซึ่งตัวประตูห้วงฝันเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าตัวของรางวัลจะเป็นอะไรบ้างแต่คิดว่าคงอาจจะมีการเปลี่ยนก็ได้นะครับของรางวัลไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต่อมาเรื่องของปรับปรุงร้านค้า episode นะครับก็คือเดี๋ยวอาจจะมีสินค้าเพิ่มเติมมาขายอีกนะก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกันว่าจะมีอะไรมาขายอีกจริงๆผมว่าตอนนี้น่าจะขาดเรื่องของตัวของเล่นของเทียนโดรามั้งคิดว่านะแต่อย่างอื่นคงน่าจะมีมาเพิ่มอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะอ่ะต่อมาเรื่องของ costume ฮาโลวีนใหม่ฮาโลวีนชุดที่2นะครับก็จริงๆอ่ะเขามีประกาศให้เราดูก่อนอันนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวผมมาเปิดดูอีกทีนึงนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เพื่อนเห็นไหมชุดฮาโลวีนของ part 2ก็จะเป็น ตามนี้เลยนะสำหรับสายแฟร์ทั้งหลายที่ขาดไม่ได้กับสายแฟร์ ก็จัดละกันนะผมว่าก็มีหลายชุดที่น่ารักน่าโดนนะครับนะ ต่อมาเรื่องของตัวกิจกรรมใหม่จะมี3ตัวคือกิจกรรมคู่มือ episode ฝันร้ายแห่งเอลมอร์นะครับกิจกรรมท่องเที่ยวโอกาสของปอนปอนแล้วก็กิจกรรมเข้าร่วมลานต่อสู้แท่นบูชาก็คือไอ้เจ้า 5v5 ข้างบนนี่แหละเพื่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีของแจกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขามีของแจก2อันนี้บอกแล้วคือฝันร้ายแห่งเอลมอร์เนี่ยกับตัวของท่องเที่ยวปอนปอนนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าตัวนี้เพื่อนๆนะครับก็คือจริงๆเขาประกาศวันที่27แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ จะเป็นตัวของตัวนี้นะกิจกรรมท่องโอกาสของปันปอนเนี่ยโดยเราทำกิจกรรมนี้ได้โดยเช็คชื่อ Kingdom นะครับ Imagine ผจญภัยและเจพัฒนาก็คือ เป็น Daily อยู่แล้วที่ทุกคนทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอเทมแจกประมาณนี้เลยหัวใจส่องแสงคูปองสุ่มอุปกรณ์ Imagine นะครับลูกแก้วออร่า ลูกแก้วออร่า <laughs> แล้วก็เทอร์ไลท์แบบผูกมัดนะเป็นผูกมัดนะครับแล้วก็ต่อมากิจกรรมคู่มือ episode ฝันไลเอลมอก็จะมีตัวของ อะไรเอ่ย บิสกิตเคียนโดราอันเนี้ยผมว่า เน้นๆหน่อยโฟกัสหน่อยผมไม่รู้ว่าจะแจก3หรือ6อันนะครับเพราะวันนั้นเขาแจก6แล้วกันจะได้ไปอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็กล่องของเล่นของแม่มดนะครับแล้วก็มีตัวอาหารคุกกี้ผีน้อยซุปแม่มดแวมไพร์ลาเต้ก็จะเป็นตัวอาหารของซีซั่นนี้นะหัวใจชวนฝันนะครับแล้วก็แพ็คปริศนา episode เตโตนะครับของเตโตใหม่ของแม่มดนะครับก็ เดี๋ยวยังไงตอนที่เขาเปิดเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าแต่ละคอนเทนต์ที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่านะยังไงก็ วันนี้ก็คงประมาณนี้เป็นคลิปสั้นๆเร็วๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะยังไงก็ถ้าชอบข้อมูลชอบคอนเทนต์ผมรบกวนเพื่อนกดไลค์กด sub ผมนิดนึงนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเลยกดกระดิ่งติดตามไว้เวลาผมลงคลิปจะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับแล้วก็ผมฝากเหมือนเดิมตัวของ เพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับและสุดท้ายเลยก็ตัวของคอมเมนต์นะครับยังไงเพื่อนก็มีอะไรก็พูดคุยก็พิมพ์ไว้ข้างล่างแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูไล่ตอบให้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังติดตามกันอยู่นะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม